เราพยายามสร้างทีม R&D ที่แข็งแรงที่สามารถอัปเดตความรู้ตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาสินค้าต่อไปได้เรื่อยๆทุกวันนี้เราก็มีสินค้าที่ขายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่มี R&D ที่แข็งแรง R&D ที่แข็งแรงก็มาจากการฝึกฝนพอเรามี R&D ที่แข็งแรงเนี่ยไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปยังไงเนี่ยเราก็เชื่อว่าสินค้าเราเนี่ยก็ยังก้าวทันโลกไปได้ตลอด
กล่องเพิ่มสมรรถนะเครื่องยนต์ที่คิดค้นและพัฒนาโดยคนไทย แค่ฟังก็ว้าวแล้วใช่ไหมครับ แต่รับรองเลยว่าวันนี้จะมีเรื่องให้ว้าวอีกเพียบ เพราะเราจะพาไปทัวร์เบื้องหลังของการพัฒนาที่ใช้คำว่า Made in Thailand ได้อย่างน่าภูมิใจครับ
ECUShop ครับ
พี่หกครับ จุดเริ่มต้นของ ECUShop เนี่ยมาจากกล่อง ECU ที่เพิ่มสมรรถนะเครื่องยนต์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับไปเป็น ECU เดียวกันเลย ECU ก็ Engine Control Unit เนาะเป็นกล่องที่
ครับ
control รถยนต์เขาก็ชื่อเรียกว่า ECU เนื่องจากว่าเครื่องยนต์สมัยใหม่มาเนี่ยหัวฉีดก็เป็นไฟฟ้าละระบบจุดระเบิดก็เป็นไฟฟ้าละก็เลยต้องมี
ครับ
ECU เนี่ยมา control
อ๋อเพิ่มสมรรถนะเครื่องยนต์
ครับ ใช่เขาเป็นกล่องที่ควบคุมอยู่แล้วเราก็ไปทำกล่องเสริมเข้าไปเพื่อเพิ่มสมรรถนะอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ แล้วพี่หกมาทำตรงนี้ได้ไงครับ
ที่จริงมันเริ่มมาจากน้องชายก็เรียนจบทางด้านนี้มาเนาะแล้วก็ลาออกจากอาจารย์เขาเคยเป็นอาจารย์ที่ราชมงคลแล้วก็ลาออกมาแล้วก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
บอร์ด control ที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับตอนหลังนี่ความชอบรถนั่นแหละก็เลยมาดูว่าเอ๊ะในเมื่อไม่เทคนิคอะเรามาทำอะไรกับเขาได้บ้างก็เลยเริ่มทำมา21ปีแล้วครับ
โอ้โห สุดยอดมากพี่แต่ที่ผมเห็นเนี่ยมันมากกว่า
ครับ
ECU เลยนะครับ มันยิ่งใหญ่มากเลยครับพี่หก
ใช่ใช่เพราะว่าเราเน้นเรื่อง R&D ครับเราพยายามสร้างทีม R&D ที่แข็งแรงที่สามารถอัปเดตความรู้ตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาสินค้าต่อไปได้เรื่อยๆทุกวันนี้เราก็มีสินค้าที่ขายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศก็เลยเน้น R&D แล้วก็ทำให้ตอนนี้เราไม่ได้ทำแต่ ECU อย่างเดียวละ
นี่คือหัวใจหลัก ซึ่งเป็นเบื้องหลังของการพัฒนาของพี่ งั้นผมรบกวนพี่ช่วยพาผมไปทัวร์หน่อยได้ไหมครับ
แล้วเราไปทยอยดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง และนี่เป็นส่วนหนึ่งของ Sim Zone ครับเป็น Flight Simulator
ครับ
ครับเราจำลองการบินที่นี่เลย
โอ้โหตื่นเต้น
<laughs> ก็คือที่จริง Flight Sim เนี่ยมันก็คือเราถนัดงาน control
ครับ
ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วเราก็เลยทำอุปกรณ์ control ที่มันเชื่อมต่อระหว่าง อุปกรณ์เนี่ยเข้าไปยังโปรแกรมเพื่อให้จำลองการบินได้
ครับ นี่คือฝีมือของคนไทย Made in Thailand
ครับในส่วนของงาน control นะครับเราก็ทำส่วนงานบางอย่างที่เนื่องจากอันเนี้ยมันเป็นสถานที่ที่มีนักบินจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
เข้ามาซ้อมด้วย เช่นในสนามบางสนามบินบางสนามที่เขากำลังจะบินไปเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้บินไปนานละเขาก็สามารถมาจำลองเพื่อสร้างความคุ้นเคย เพราะฉะนั้นอุปกรณ์บางตัวเนี่ยมันต้องสมจริง 100% ก็เลยต้องมีการสั่งอุปกรณ์จากต่างประเทศเข้ามาร่วมด้วย
อ๋อ
ครับเพื่อให้ออกมาให้มัน มีมาตรฐานที่ดีที่สุดเพื่อให้สมจริงที่สุด อันนี้ก็คือที่เราออกแบบมาเราก็อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจกับเด็กด้วยเนาะให้เด็กมาเรียนมาเล่นเขาเคยนั่งเครื่องบินหรือเขาอยากจะขับเครื่องบินเนี่ยอันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ให้เขามาลองมาขับเราก็จะมีพี่ๆที่เป็นนักบินจริงๆเรียนนักบินจริงๆนะครับมาเป็นคนสอนด้วยแล้วก็ให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ เดี๋ยวเราไปขับเครื่องบินกันครับ เหมือนจริงมาก โอ้ โห
ที่เดี๋ยวลองมาเดี๋ยวพอความเร็วถึงนะครับเราค่อยๆดึงขึ้นมาให้สัก140
มันเหมือนกำลังบินจริงๆเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ดอยสุเทพใช่ไหมครับ
นี่เราอยู่ที่ VTCC สนามบินเชียงใหม่ครับผม
โอ้ สามารถลองมาหัดขับกันได้นะครับ โอ้โห
นอกจาก Flight Sim แล้วเรามี Race Sim ด้วย ก็คือจำลองการขับรถ
อ่า
อันนี้เนื่องจากเราบ้ารถอยู่แล้ว <laughs> เราก็ลองการขับรถเลยมีการรถเนี่ยก็จะมีแบบ4 drop 5 drop อะไรเงี้ยเพื่อให้เขาโยกตาม
ครับ
ความเป็นจริงเลยเวลาเบรกก็มีการโยกเวลาเร่งก็เลี้ยวหรืออะไรเงี้ยครับ ก็จะมีอยู่ใน Sim Zone มีทั้ง Flight Sim และก็ Race Sim ด้วยครับผม
เดี๋ยวเรามาขับ Race Simulator กันครับลุย
เบรกคลัตช์ครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็คือ
ตามมาครับนี่ โอ้โหพี่หกครับนี่คือห้องอะไรครับพี่
<laughs> อันนี้เป็นห้อง robot เอาไว้สอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบหุ่นยนต์แล้วก็เขียนโค้ดด้วย
โอ้ อืม
ครับผม คือเรามี R&D แล้วนอกจาก R&D จะผลิตสินค้าอย่างที่เราทราบกันแล้วเนี่ยเราก็อยากจะเอา
ครับ
R&D เนี่ย R&D ของเราเนี่ยมาสร้างคนด้วยทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่เลย
อืม
ครับจุดเริ่มต้นก็คือเนื่องจากเราได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในการเปิดอบรมให้บุคคลทั่วไปนะครับที่สนใจเรื่องของนวัตกรรม
ครับ
ในการหาอาชีพอะไรก็แล้วแต่ตามความถนัดของเราที่เราสามารถที่จะเป็นวิทยากรได้ เราก็เห็นว่าการอบรมที่มันเป็นแต่ทฤษฎีอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ได้เป็นระดับหนึ่ง
ครับ
แต่บางคนน่ะอยากจะลงไม้ลงมือทำจริงๆเราก็เลยสร้างขึ้นมา set up เครื่องมือขึ้นมาเพื่อจะสอนเขาไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่อย่างผู้ใหญ่นะครับก็สามารถ
ครับ
ใช้ออกแบบใช้ 3D ใช้เครื่องกลึง 3D printer CNC ได้จริงๆเลยโดยที่เราก็จะใช้ โปรแกรมเมอร์ใช้ R&D ใช้ทีมออกแบบของเราจริงๆเลยมาสอนเพื่อจะได้ตรงเลยว่าออกไปเนี่ยก็จะเป็นอาชีพได้จริงๆ อันนี้เป็นผู้ใหญ่ละ
อ๋อ
เพื่อจะได้ลองกับการออกแบบจริง
ครับ
และก็ผลิตชิ้นงานจริงอย่างนี้เป็น 3D Printing เขาก็พยายามที่จะปริ้นตามแบบที่เราออกแบบใช่
อืม อ๋อ นี่ใช่ไหมครับ อื
ออกมาเนี่ยครับ
ม ครับ
นี่ก็เป็น 3D Printing อีกแบบหนึ่งคือ มันจะแยกกันที่วัสดุในการสร้างครับแล้วแต่ความต้องการว่าเราต้องการผิวเรียบหรือต้องการความแข็งแรงเนี้ย
อ๋อ ครับ
แต่ละเครื่องมันก็จะมีความแตกต่างกัน ในส่วนของเด็กเนี่ยก็อย่างนี้เลยครับอันนี้เป็นห้องซ้อม
ครับ
เป็น robot ห้องซ้อมซึ่งเป็นมาตรฐานสำหรับแข่งระดับในประเทศแล้วก็ระดับโลกแล้วครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าสนใจต้องทำยังไงครับพี่หก
ตอนนี้เรากำลัง set up เครื่องมืออยู่คาดว่าประมาณสักไม่นานก็จะเสร็จละเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเราก็จะประกาศในเพจแล้วก็ช่องทางโฆษณาของเราเพื่อให้ คนที่สนใจหรือผู้ปกครองที่สนใจเนี่ยพาเด็กเข้ามาเรียนกับเรา
นอกเหนือจากการพัฒนาสินค้านี่คือการพัฒนาคน
ใช่ใช่เพราะเราคิดว่าอันเนี้ยทีม R&D เราคิดว่าทำได้เราก็อยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่อไปได้ด้วย
ครับ โอ้ พี่หกครับนี่คือโรงงานของ ECUShop ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผมหลังจากที่สินค้าเราถูกออกแบบแล้วก็พัฒนามาแล้วจากที่ R&D พอจะผลิตเป็นสินค้าก็จะถูกส่งมาที่นี่แหละเพื่อทำการประกอบแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพแล้วก็ส่งออกขายครับผม
ครับ อืม จากที่ผมดูเนี่ยดูเป็นระบบระเบียบมาก
ใช่ใช่ใช่เพราะเรามี ISO ครับเราทำงานภายใต้มาตรฐาน
ๆอืม
ISO 9001ซึ่ง ISO 9001 เนี่ยเราตอนที่จะทำครับเราไม่มีความรู้ในการทำเลยนะตอนนั้นนะเราก็ได้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามาแนะนำไม่พอนะยังให้งบประมาณในการทำด้วย
ครับ โอ้โห
ทำให้เราได้ ISO มาพอเราได้ ISO มาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้การผลิตของเราเนี่ยมีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วย ครับผม
ผมขอถามเรื่องตลาดได้ไหมครับพี่ว่าตอนนี้ตลาดเป็นยังไงหรือว่าพี่ทำส่งออกที่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับก็มีในประเทศเนาะที่ขายในประเทศถ้าในประเทศที่ตลาดที่เป็นเกี่ยวกับพวกกล่องสำหรับรถยนต์อ่ะ
ครับ
ผมว่า Market Share เราเนี่ย 80% ขึ้นไปในประเทศไทยเนาะส่วนในต่างประเทศเนี่ย
อืม
ที่เยอะๆเลยก็มีมาเลเซีย
ครับ
ฟิลิปปินส์อย่างมาเลเซียนะครับสินค้าเราไปขายจะขายได้เยอะเพราะว่าคำว่า Made in Thailand
โอ้ ครับ
เชื่อไหมว่าเวลา คนแต่งรถอ่ะหรือคนที่อยากจะเพิ่มสมรรถนะรถสับสมรรถนะรถ ที่มาเลเซียครับเขาอินกับความเป็นคนไทยมากเลยนะครับเวลาเข้ามาสนามเพื่อทดสอบรถหรือมาแข่งรถอ่ะเขาเปิดเพลงลูกทุ่งไทยมาเลยนะ
อือหือ โอ้โห
ใช่เขาอินกับคนไทยขนาดนั้นเลยนะครับทำให้สินค้าไทยไปอยู่ตรงนั้นอ่ะอยู่ได้ง่ายรวมทั้งฟิลิปปินส์ที่ตอนนี้ก็มีอัตราการเติบโตของสินค้าเราในประเทศเขานะเยอะขึ้นนอกจากนี้ก็จะมี ออสเตรเลียนิวซีแลนด์พวกนี้ก็เยอะครับผมที่เราส่งออกไป
ครับ แสดงว่าเติบโตเป็นอย่างมาก
ใช่ใช่เราก็พยายามทำให้สินค้าเราเนี่ย มันคล่องตัวเนื่องจากเรามี
ครับ
R&D ของเราเองเนาะพอเรามี R&D ของเราเองเนี่ยเราก็สามารถผลิตสินค้าที่มันตรงความต้องการในแต่ละประเทศได้ทำให้การตลาดของเราในแต่ละประเทศนั้นนะมันง่ายขึ้น
โอ้พี่หกครับนี่คือไฮไลท์ของ ECUShop ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นงานในกลุ่มที่เป็น Green Energy ซึ่งเราตั้งใจให้เป็นสินค้าใหม่ของเรานะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าในอนาคตสินค้าที่เป็น Green Energy มันก็จะมานะครับ
ครับ
ลดการใช้คาร์บอนอะไรต่างๆงั้นโรงเนี่ยจะเป็น
อืม
ต้นแบบที่นำเอาสินค้าที่เราวิจัยทั้งหมดเลยมาใส่ไว้ในนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำไฟจากโซลาร์เซลล์เข้ามาชาร์จยังแบตเตอรี่
โอ้โห ครับ
มีระบบจัดการแบตเตอรี่ หรือเรียกว่า BMS อยู่ในแพ็คแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่มายังเครื่องชาร์จรถ EV ขนาด 40 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ยังมีการดึงไฟจากรถกลับเข้าไปชาร์จในแบตเตอรี่ได้ด้วย
โอ้โห
เราก็ตั้งชื่อที่โรงนี้ว่า Solar EV Charger Station
ครับ
เพื่อเป็นงานที่รวบรวมเอาสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับ Green Energy ของเราเนี่ย มาไว้ตรงนี้เพื่อได้เห็นภาพการทำงานทั้งหมด
ทั้งหมดนี้ ECUShop ทำเองทั้งหมดเลย
ทำให้หมดเลยครับ โดย R&D คนไทย ซึ่งเราก็ยึดมั่นในเรื่องนี้มาตั้งแต่ 20 ปีแล้วนะจนมาทุกวันนี้ไม่ว่าสินค้าที่เราขายไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเดิมก็คือกลุ่มที่เป็น
ครับ
ECU นะครับ หรือกลุ่มใหม่ที่เป็นเรื่องของ Green Energy นี่ก็ตาม เราก็จะใช้วิศวกรของคนไทยในการออกแบบแล้วก็ผลิต โดยที่เราเชื่อว่า คนไทยทำได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีความตั้งใจแล้วก็ หาความรู้ ข้อดีของเราก็คือเราเนี่ยได้รับการ support จากผู้ผลิตชิปทั่วโลก 10 กว่าที่
ครับ
ในการให้ข้อมูลในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่มันก้าวไปทำให้ R&D ของเราเนี่ยพัฒนาตัวเองได้ตลอด และสามารถมีสินค้าที่มันทันโลกมาตลอดครับ
มาถึงคำถามสำคัญบ้างดีกว่าครับ อะไรคือหมัดเด็ดของ ECUShop ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มี R&D ที่แข็งแรง เราต้องมี R&D ที่แข็งแรงก่อน R&D ที่แข็งแรงก็มาจากการฝึกฝน การตั้งใจเรียนรู้ การได้ข้อมูลที่ถูกต้อง อันนี้ครับพอเรามี R&D ที่แข็งแรงเนี่ยไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปยังไงเนี่ยเราก็เชื่อว่าสินค้าเราเนี่ยก็ยังก้าวทันโลกไปได้ตลอด
จากก้าวแรกที่มาพร้อมความยากและท้าทาย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้วันนี้ ECUShop ก้าวเดินได้อย่างมั่นคงและมั่นใจในแบรนด์คนไทย ผลิตในประเทศไทย ECUShop